ไอซ์จะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ แต่ว่า
ตอนลงไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนขึ้นโคตรเหนื่อย ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้มีแผนที่จะมาที่นี่นะคะ แต่ว่าตกด้วยอ่ะโคตรโรแมนติกเลย เขาปิดไม่ให้ขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็พบกับช่องไอซ์ Kanyapak นะคะ วันนี้ไอซ์จะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ แต่ว่าทริปนี้นะคะ เราจะไปคนเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้ไอซ์จะพาไปไหนบ้างนะคะ ไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราถึงกันที่มนตาคาเฟ่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะแวะกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าขับรถมาตั้งแต่เช้านะคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะที่นี่แหละค่ะ เข้าไปดูด้านในกันค่ะ อาหารของเรามาแล้วนะคะ เราสั่งเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล แล้วก็เป็นตัวคาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย แล้วก็สามารถเอาอาหารให้น้องได้ด้วยนะ สวยมากเลยอ่ะ เป็นลำธารเนาะ แล้วก็มีน้องหมามาเล่นกับเราด้วย สวัสดี ชื่ออะไรอะเราอะ อุ้ยตรงนั้นมีน้ำตกด้วย ข้ามไปฝั่งนู้นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูเป็ด เป็ดหรือไก่ก็ไม่รู้ปะ เฮ้ยมันคือน้องเป็ด จะมีกรงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ข้างในนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเดินเข้าไปได้หรือเปล่า ก็จะอยู่ตรงนี้ละกันเนาะ อันนี้ก็คือมุมคาเฟ่นะคะ จากฝั่งตรงข้ามนะ ก็คือถ้าใครมาเขาใหญ่นะคะ ก็แวะมาได้นะคะ คาเฟ่ชื่อมนตาคาเฟ่ค่ะ ซึ่งอาหารก็อร่อยนะ แล้วก็กาแฟก็อร่อยนะ คือเป็นแบบว่า basic อะมีอาหารเช้า มีกาแฟ แล้วก็มี ของกินอะไรเงี้ย บรรยากาศก็ร่มรื่น ราคาก็ไม่แพงมากนะ อยู่ที่แบบราคาพื้นฐานแบบ100 กว่าบาทอะไรประมาณนั้น เราจะถ่ายให้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปอุทยานต่อ เดี๋ยวจะไม่ทันค่ะ
ทุกคนเราถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะคะ แต่เมื่อกี้นะคะ เราขับเลย ตัว อุทยานมา เพราะว่าอุทยานแจ้งว่า น้ำตกเหวนรกนะคะ ปิดการเยี่ยมชมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็แบบโอ๊ยรู้สึกเสียดายมากเลยค่ะ น้ำมันน่าจะเยอะมากจนแบบเขาปิดไม่ให้เราเดินขึ้นไปนะคะ แบบว่าเดี๋ยวจะไปที่ ต่อไปกันค่ะ
ตอนนี้เราถึงที่น้ำตกเหวสุวัตแล้วนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงไปดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลัง เดินขึ้นบันได ตอนลงไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนขึ้นโคตรเหนื่อย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปอ่างเก็บน้ำสายสอนกันค่ะ ตอนนี้เราถึงที่อ่างเก็บน้ำสายสอนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ดีโชคดีที่ฝนไม่ตกวันนี้นะคะ แล้วก็ แดดก็ไม่แรงมากนะคะ แล้วก็มีลมโกกตลอดเลยนะคะทำให้แบบว่าวันนี้แบบเย็นสบายมาก แต่วันนี้คนเยอะมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายรูปตรงกิ่งไม้กัน <laughs> ไป ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่กม30นะคะ เป็นจุดชมวิวที่ สูงที่สุดเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่ว่าขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ฉันด้วย ตอนนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะเข้าที่พักกันนะคะ เรา ที่พักของเรานะคะ อยู่ห่างจากตรงนี้นะคะ ประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงนะคะ เราเลยจะต้อง ขับรถไปก่อนเพราะว่าน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนบ้างบนเขาใหญ่นะคะ อาจจะต้องแบบว่า ขับหาปั๊มก่อน ที่น้ำมันจะหมด ไปไม่ถึงที่พักนะคะ เราหิวก่อนนะคะ เราได้น้ำมะนาวโซดามา1แก้วนะคะ แล้วก็ มาม่า1ถ้วยนะคะ เพราะว่าไปไม่ถึงที่พักนะคะ หิวมากค่ะหิว ก็เลยแบบ แวะก่อนนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงแบบประตูทางออกอุทยานพอดีนะคะ ก็มาแป๊บหนึ่งค่ะ คนตอนนี้เราอยู่ที่ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้มีแผนที่จะมาที่นี่นะคะ แต่ว่าเป็นทางผ่านที่จะเข้าที่พักพอดี ก็เลยต้องแวะเข้ามานะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ เท่าที่เดินดูนะคะ ก็จะมีแบบร้านอาหารพวกร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ ตอนนี้เรากราบไหว้หลวงพ่อทวดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วดูเหมือนว่าฝนก็มามืดแล้วนะคะกำลังจะตกเราต้องรีบ กลับที่พักก่อนที่ฝนจะตกค่ะทุกคน แวะเยอะจริงๆ แวะทุกที่ กลับที่พักจริงๆแล้วค่ะทุกคน เราถึงปันนารีสอร์ทแล้วนะคะ แล้วก็มีเจ้าตูบค่ะมาต้อนรับเรานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่บ้านพักนะคะ ถึงแล้วแล้วบ้านเราก็อยู่ปลาย 11 นะคะ อยู่ข้างในสุดเลยนะคะ ไม่สามารถเอารถเข้าไปได้นะคะ ต้องจอดไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไป เราถึงที่บ้านพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านพักกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขึ้นมาอย่างแรกเลยนะคะ เราจะเจอเตียงนะคะ ก็จะมีเป็น เตียง แบบปูกับพื้นนะคะ แล้วก็มีมุ้งให้นะคะ แล้วก็ พัดลม1ตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นน้ำค่ะ หันออกไปข้างนอกก็จะเป็นมุมนี้เลยค่ะ เป็นมุมติด แม่น้ำนะ เพราะว่าเราจองติดแม่น้ำเอาไว้นะ ก็จะมี ทางลงตรงนี้นะคะ ไป แม่น้ำ นี้เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวนะคะ จะเป็น ต้นไม้นะคะ รอบบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างในบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ เป็นแบบห้องน้ำแบบ โอเพนหลังคาอะไรอย่างนี้ แบบว่ามองต้นไม้อะไรอย่างนี้ เราก็อาบน้ำแล้วแบบว่าก็มองต้นไม้ไปด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบว่า เนี่ย shower แล้วเราก็แบบ อาบน้ำใช่ป่ะ แล้วก็แบบ มันก็แบบให้ความรู้สึกแปลกใหม่ดี คือเราไม่เคยแบบว่ามาแบบนี้เลยเนาะ เราก็แบบอยากลองดูว่ามันจะแบบเป็นยังไงนะ <sighs> แต่ก็โอเคนะแบบ สวยอยู่แบบไทยๆอะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยว เราจะของีบแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเราขับรถมาทั้งวันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ง่วงมากก็เลยแบบว่าจะขอไปงีบแป๊บหนึ่งก่อนที่แบบว่าเดี๋ยวค่อยตื่นขึ้นมากินข้าวต่อนะคะ โอเค ไปก่อนนะ เจ้าตูบเมื่อกี้นี้นะคะมานอนเฝ้าเรา <laughs> ถ้าทางนางจะชอบเรา หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อุ๊ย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  ดูนาง ดูนางดิ นางกระโดดมาเมื่อกี้นี้ ดูดิ <laughs> น่ารักป่ะ ไม่กัดเลยอ่ะ โห โคตรเป็นมิตร เป็นมิตรก็หมายบ้านเราอีกนะคะ <laughs> ไปดูลำธารไปดูลำธารกัน อุ้ยมีเปลให้นอนเล่นด้วยนะ ตรงศาลา เจอน้ำตกแล้วเล่นน้ำได้ ข้างในก็จะเป็น โต๊ะนั่งทานอาหารนะคะ มุมนี้คือให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่ามาเข้าค่ายลูกเสือเลยอะมันจะมีแบบ กองไฟแล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนมาเข้าค่ายเลย ตรงนี้น่าจะเป็นที่ปิ้งบาร์บีคิวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เป็นเตาปิ้งแน่ๆ เขาเลี้ยงเป็ดด้วยอะ ดูดิ เป็นไก่ที่อ้วนที่สุดเท่าที่เคยเจอมา สงสัยที่นี่เลี้ยงดีนะคะ อ้วนมาก หมูกระทะที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีเตามาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็น หมู1เซต แล้วก็มีเป็นชุดผักค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้1ถ้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าทาน2คนก็น่าจะอิ่มนะคะ แล้วเขาก็มีถ่านมาให้ด้วย1ถุง ซึ่งต้องก่อไฟเองนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเชื้อเพลิงมาให้ หมูกระทะกลางสายฝนจ้า ฝนตกด้วยอ่ะโคตรโรแมนติกเลย
ส่วนวันนี้นะคะก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันบายราตรีสวัสดิ์ทุกคน
สวัสดีวันที่2ค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่น้ำผุดธรรมชาติตรงเขาใหญ่กันนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปที่นั่นนะคะ เราจะแวะคาเฟ่สักหนึ่งที่ก่อนนะคะ ไปหากาแฟกินค่ะ ตอนนี้หิวกาแฟมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยค่ะอยู่ที่คาเฟ่ค่ะ แล้วเราก็สั่งเครื่องดื่มมาทั้งหมด2แก้วนะคะ แก้วแรกที่เราสั่งไปนะคะ สั่งเป็นชามะนาวนะคะ ตอนแรกจะสั่งกาแฟแล้วก็ สั่งผิดนะคะ เป็นชามะนาวมาแทน แล้วก็เลยสั่งแก้วที่2มาเป็นมัทฉะเอสเปรสโซ่นะคะ ตัวนี้ก็คือเข้มข้นดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างอร่อย เดี๋ยวเรานั่งสักพักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ที่ น้ำผุดธรรมชาติต่อนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราถึงที่ น้ำผุดธรรมชาติแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นน้ำดีหรือว่า จะไปพายเรือดีนะ ตัดสินใจว่าจะไม่เล่นน้ำนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปพายเรือแทน ลงเรือมาแล้วทุกคน วันนี้ไม่อยากเปียกนะคะ ก็เลย มา พายเรือแล้วก็จ้างสตาฟได้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีใครที่พายไม่เป็นหรือว่าไม่อยากพายเองนะคะ สามารถจ้างสตาฟให้มาพายเรือที่นี่ได้นะคะ ก็จะมี2ระยะทางนะคะ ระยะทางแรกก็เป็นระยะทางสั้นนะคะ จะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าประมาณ500เมตรค่ะ เขาก็จะไม่ไกลมาก แล้วก็จะมีอีกระยะทางหนึ่งคือประมาณโลครึ่งค่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ170 บาท แต่ว่าที่เรามานะคะเป็นระยะสั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่100 บาทนะคะ แล้วก็ราคาสตาฟก็แล้วแต่จะให้นะคะ น้ำจะค่อนข้างขุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามาในวันที่คนเยอะมาก แล้วก็น้ำมันก็ไหลค่อนข้างแรงนะคะ
น้ำไหลมาจากบนเขาใหญ่
อ๋อ น้ำไหลมาจากบนเขาใหญ่นะคะ ก็เลยขุ่นนิดนึงค่ะ อันนี้พี่สตาฟนะคะ มาพายเรือให้เรา <laughs> น่ารักมากๆเลย <laughs> เคยมีคนทำเรือคว่ำไหมคะ
นี่
จริงเหรอ น้ำตรงนี้มันลึกมากไหมคะ
ก็มันเป็นบางที่ครับที่ลึก
อ๋อ เป็นบางที่ที่ลึกใช่ไหมคะ มันมีแมลงอะไรด้วยสักอย่าง
จิงโจ้น้ำ
จิงโจ้น้ำ มันคือจิงโจ้น้ำทุกคนเห็นไหม ไม่เห็นแน่เลย นั่นน่ะ เห็นปะทุกคน ตัวมันสีดำๆอ่ะ คล้ายๆแมงมุมเลย แต่ว่ามันคือจิงโจ้น้ำนะ อันนี้คือมันพายยากไหมคะ
มันไม่ถ้าหัวเรือตรงเนี่ยเราสลับซ้ายขวา แต่ถ้าจะเลี้ยวซ้ายเราก็พายขวาอย่างเดียวถ้าจะเลี้ยวขวาก็พายข้างซ้าย
อ๋อ
ไม่ยากไม่ยาก
พายไม่ยาก เมื่อกี้เรามาเริ่มจากตรงนี้นะทุกคน กำลังจะพายไปฝั่งนู้นนะ นี่เหมือนถ้ำเลยอะ
แกนแคนยอน
เหมือนแกรนด์แคนยอน ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าสิ้นสุดระยะสั้นนะคะ มีคนจ้างสตาฟพายให้เยอะไหมคะ
ก็ เรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ตอนแรกเราก็จะให้ปล่อยพายกันเองก่อน
อ๋อ ถ้าพายไม่รอดก็จะมาช่วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเรียก ขึ้น
อันนี้คือสัตว์ประจำถิ่นนะคะ มันเรียกว่าตัวตะกอง ซึ่งก็จะคล้ายๆอีโกน่าเราไม่รู้จัก เหมือนกันนะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่นะคะ พี่เขาก็เลยจะพายไปให้อีกรอบเผื่อแบบว่าจะเจอมันนะคะ แล้วปกติเจอบ่อยไหมคะ
เจอทุกวันครับผม
เจอทุกวันเลยเหรอคะ
เมื่อเช้าก็เจอตัวหนึ่ง
อ๋อ
แต่เมื่อกี้มองหาแล้วมันไปแล้ว
แล้วมันกินอะไรเป็นอาหารนะคะ
กินพวก ไอ้ตัวทาก
ตัวทาก
ตัวทากปลา
อ๋อ
ตัวมันมุดน้ำได้
อ๋อ มันว่ายได้ทั้งน้ำแล้วก็ทั้งบกเลย อ๋อ แต่ดีมันไม่กินเราใช่ไหม มันไม่กัดเราใช่ไหมคะ
ไม่กัด
ไม่กัด <laughs> เจอทุกวันนะ วันนี้เราต้องได้เจอนะ ถ้าวันนี้เราไม่ได้เจอนะ คือแบบวันนี้ดวงกุดมาก <laughs> เพราะพี่เขาเจอทุกวัน ถ้าเราไม่เจอคือดวงไม่ดี มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าเราจะเจอตัวตะกองหรือเปล่า เห็นไหมเอ้ยนั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้คือชัดสุดๆเลยนะ นี่มันอยู่ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้คล้ายๆกิ้งก่าเหมือนกันนะทุกคน ตัวมันสีเขียวๆแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ เออ อันนี้คือเจ้าถิ่นของที่นี่นะ แล้วมันก็นิ่งมากเลยอ่ะ ดู เห็นปะ อันนี้ลูกมันนะ ก็อยู่ตรงปลายไม้ นี่ ตัวหนึ่งจ้า คนเคยเห็นต้นตะเคียนเปล่า เราไม่เคยเห็นต้นตะเคียนตอนมันมีชีวิตอยู่นะ แล้วพี่เขาก็ใจดีนะคะ พาเรามาดูต้นตะเคียนนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ต้นนี้คือต้นตะเคียนจะสูงไปถึงนู่นเลยนะคะ ทุกคน เคยเห็นต้นตะเคียนแบบ เขาเอามาวางเป็นท่อนๆน่ะ แล้วเขาก็ไปแบบเอาแป้งมาถูๆๆขอหวยอะไรเงี้ย <laughs> ต้นนี้นะทุกคน ดูดิสำหรับทริปวันนี้ที่เรามาเที่ยวคนเดียวก็จบลงแล้วนะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ทริปหน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปไหนอย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย